แนวทางการต่อสู้คดี ของแม่ใหญ่หมอลำทุกวันแป๋วเปล่า น่าจะอ้างว่า ถูกกระทำให้เสียชื่อเสียง ก่อน เรื่องการไลฟ์พุ่มไม้ของแม่ใหญ่ ที่มีข้อพิพาทกันก่อนหน้า แล้วก็พิพาทกันเรื่อยมา ไม่ได้อยากฟาดฟันอะไรแล้ว ถึงออกมาพูดความจริง ฝากตนบ้าง ตามคลิปที่โจมตี ที่โจทก์ฟ้องมา เพื่ออยากจบเรื่องราว และขอความเห็นใจจากสังคม แต่ก็อย่างที่เห็น เรื่องราวมันยังไม่จบ นำมาสู่การฟ้องร้องกัน แม่ใหญ่แป๋วเปล่า ลั่น ไม่ได้อยากให้ฟาดฟันกันแล้ว แต่ก็อย่างที่เห็น มันไม่จบ เลยต้องให้ทนายช่วย เอาจริงๆ ตามกฎหมาย เขาแยกแยะ เคส by เคส มันต้องโฟกัสที่ เขาฟ้องมาก่อน เรื่องเขาทำอะไร เราทำอะไร คนอื่น หรือเคสคดีอื่นๆ เขาทำอะไรผิด มันจะเอามาผสมลงกันไม่ได้ ศาลท่านไม่รับฟัง มูลอื่นหรอก เขาจะมองที่คนฟ้องมาก่อน ว่าเราได้ทำจริงตามฟ้องไหม ก็นางเป็นใคร เรื่องมั่วๆไว้ใจนาง นางมันแพ้ไม่เป็น ต่อให้เป็นเรื่องจริง ฉันก็มั่นว่าไม่จริง และไม่ยอมแพ้ กำลังใจผู้ใหญ่บ้าน จริงๆเลยค่ะ อันไหนผิดก็ยอมรับผิดบ้างก็ได้ แล้วแก้ไขแล้วขอโทษซะ ไม่ใช่ว่าไม่ผิด ไม่ผิดอยู่อย่างเดียว คนโดนนอกใจมันเจ็บ แต่สิ่งที่นางพูดตอนนั้น ในไลฟ์ว่าอดีตผัว มันนอก เหนือเรื่องพุ่มไม้ ก็ดีนะ ถ้านางจะฟ้องเรื่องนี้ จะได้รู้เลยว่าจริงไม่จริง เหมือนออกมาประจานตัวเองอีกรอบ หัดยอมรับความจริง ยอมรับการกระทำของตัวเองบ้าง คนละส่วน ถ้าว่าเสียหายเรื่องพุ่มไม้ก็ฟ้องสิ ทีนี้แหละ จะได้รู้ว่า เรื่องพุ่มไม้มีอยู่จริงไหม ที่นางออกมาพูดวันนั้น ไม่ใช่เรื่องนี้ นางเห็นผัวเก่าไปชนแก้วกับเลดี้ นางเลยออกมาไลฟ์สด ภาพจากกล้องวงจรปิดพุ่มไม้ของจริง ถึงเวลาต้องทำงานในศาลก็คราวนี้แหละมั้ง จะได้รู้กันข้อเท็จจริงคืออะไร ก่อนอยากจะจบ ควรให้พ่อเขาได้เจอลูก ควรให้ได้โทรคุยได้บ้าง ไม่ใช่ทำทุกวิถีทางเพื่อกีดกันพ่อของลูก เพื่อความสะใจของตัวเอง อย่าไปเชื่อนางกันนะ ใครว่านางจะยอมจบ นางเป็นคนไม่ยอมคน คนแถวบ้านเขารู้จักนางดี คนที่บอกว่า นางไม่มีแค่นางแม่คนเดียว เอาอย่างนี้ไหม เอาคลิปพุ่มไม้กับคลิปหน้ารถออกมาโชว์เลย ถ้าใครมีจริง ถ้าใครทำจริงก็ยอมรับความจริงซะ แต่ถ้ามันไม่มีจริงแล้วใส่ร้ายเขา ก็ยอมรับผิดไป เดิมพันด้วยสมบัติเกือบสองร้อยล้านที่หามาด้วยกัน ถ้าคนไหนไม่ผิดก็ยกสมบัติทั้งหมด ให้คนนั้นไปเลย ถ้าคนไหนทำผิดก็จงรับโทษของตัวเองต่อไป ที่ทำผิดใจ ตามที่บิ๊กเล่าในคลิปนั่งร้องไห้ที่หน้าประตู ไม่มีคำไหนที่เขาหมิ่นประมาทเลย เพียงแต่เล่าประสบการณ์และความเป็นจริงที่ตัวเองประสบพบเจอ ตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้ นางทำตัวเองทั้งนั้น เพื่อความสะใจเพื่อความอยากเอาชนะ ต้องทำทุกวิถีทาง ทำไปทำมาไม่คิดว่ามันจะลงเอยแบบนี้ มาถึงตรงนี้ก็หยุดไม่ได้แล้ว ยิ่งมีแต่ เอฟ ซี ไม่มีสมองอวยและอวยใหญ่ ขนาดออกมาพูดเรื่องราวความจริง ก็ยังโดนด่าโดนด่ามาว่าทิ้งลูกทิ้งเมีย ถ้าไม่ออกมาพูดจะโดนหนักแค่ไหน ทำไมคนที่นอกใจสามีตัวเอง ทำลายทุกอย่างด้วยมือตัวเองไม่ยอมรับผิดบ้าง ไม่ยอมขอโทษบ้าง เหตุจูงใจในไลฟ์กล่าวถึง วันนั้นฟังแล้วไม่ใช่เรื่องพุ่มไม้ เป็นเรื่องชนแก้วแม่ฮักที่ต่างประเทศ แนวเปิดว่า เขาอยู่เบื้องหลัง ให้คนนั้นมาว่าตัวเอง แล้วเผิดหลามเลื่อย ไปเรื่องแคบหมู น้องหลาน บุญคุณความดี ต่างๆนานา จากที่ฟัง ส่วนเรื่องพุ่มไม้ ถ้านางรู้สึกว่ายังไงนางก็ฟ้อง ต่างหากสิ บิ๊กจะได้ต่อสู้ยาวไปถึงหลักฐานพุ่มไม้ หรือทรัพย์สินร่วมกันทั้งสอง จะได้สะสางแล้วแยกย้ายทำมาหากิน ตอนไลฟ์กะว่าได้คะแนนความเห็นใจจากชาวเน็ต และ เอฟ ซี เพิ่ม ว่าตัวเองมีเหตุผลถูกกระทำมาก่อน กะให้คนไปถล่มอดีตผัวว่าเป็นชายไม่แท้ ไปทำอะไรกับลูกน้องในวง อันนี้แรงมาก แต่ผิดคาด กระแสตีกลับ คนเขาเกลียดเพิ่ม มาลีจนตอนนี้เป็นไง ทั้งหมดมาจากการกระทำของตัวเอง คิดได้ไหมอันนี้ก็ไม่รู้ เขาไม่ได้ทำให้เธอเสียชื่อเสียง เธอเป็นคนทำ และบิ๊กเขาเป็นคนปกป้องตัวเอง ไม่งั้นเขาจะเป็นฝ่ายโดนโจมตีตลอด มันคนละส่วน ถ้าคุณว่าคลิปพุ่มไม้ทำคุณเสียชื่อเสียง คุณก็ฟ้องเขาในส่วนนั้น แต่ที่คุณออกมาโทษไลฟ์สดวันนั้น เพราะคุณโมโหที่เห็นคลิปเขาไปชนแก้วกับคนที่ด่าคุณ ศาลเขาพิจารณาคดีตามหลักฐาน ว่าคุณกระทำตามที่เขาฟ้องจริงหรือไม่ ถ้าถึงขนาดนี้ นางยังไม่เข้าใจ นางก็จบกฎหมายมาไม่ใช่หรอ ทนายไม่แนะนำบ้างหรอ โทษทุกคนยกเว้นตัวเอง ความผิดคนอื่นเท่าภูเขา ความผิดตัวเองเท่าหางอึ่ง อยากจบแบบใด อย่างโพสแสะเขา ชายแท้ที่ดูแลฉันได้ คำพูดวิ่งสวนทางกันมากเลยกับการกระทำ ถ้าจำไม่ผิดตอนที่ไลฟ์คือ เห็นบิ๊กชนแก้วกับผอเลดี้ ไม่ใช่หรอ ที่ฉันติดตาม ไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องพุ่มไม้เลยสักนิด หรือว่าคลิปพุ่มไม้มันมีจริงๆ ถึงออกมาดิดดิ้นขนาดนี้ สับสนสำคัญตัวเองผิด ดีเลิศประเสริฐศรี คนไม่เคารพศาลศีลธรรมก็ไม่มี ตีมันเหมือนถูกกระทำ มันเอามายำรวมกันได้เหรอ ต่างกรรมต่างวาระ มันควบรวมกันไม่ได้ ฟ้องร้องเรื่องอะไรก็พิจารณาเรื่องนั้น มันไม่ยำรวมกัน มันจะกลายเป็นระยำซะก่อน แพ้ไม่ได้ บอกใจอย่าให้ยอมแพ้ เธอมันเลิศ หมอลำท็อปวัน ปลักปำเขาไหม ตรงที่พูดว่าเขาเอามือจกของลูกน้อง จนลูกน้องต้องลาออกไป เพราะเขาเป็นถึงผู้บริหารหัวหน้าวง ปกครองหลายชีวิต จะขาดความน่าเชื่อถือเพราะคำพูดนี้ เขาจะฟ้องหรือไม่ เขาก็ฟ้องแล้ว สู้จนสุดซอยให้ติดคุกไปเลย จะได้สาแก่ใจเธอ